สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมนะ DJ Good Gamer นะฮะวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Toy Wall นะฮะ วันนี้เราก็จะมาเลือกตัวละครก่อนนะครับว่าเราจะเล่นตัวอะไรนะฮะเราก็มาเล่นผมเลือกนะฮะ MC80 นะครับ โอเคผมเลือกไปครับ เข้าไปครับจะอธิบายการเล่นให้ฟังนะฮะ โอเคครับ สิ่งที่ผมถืออยู่นะฮะเขาเรียกว่า Melee Weapon นะครับเป็นระยะอาวุธระยะประชิดนะฮะ หรือถ้าคนที่เล่นเกมทั่วไปนะก็จะเรียกว่า เขาเรียกว่า มีดหรืออะไรจอบอะไรต่างๆนะครับเอาไว้เล่น ระยะประชิดนะครับโอเคครับอาวุธต่อไปนะครับคือไรเฟิลนะฮะเหมาะสำหรับโจมตีระยะ ไหนก็ได้ครับ เป็น เรียกว่า มีคุณสมบัติคือ ยิงเร็วนะฮะ เติมกระสุนเร็วนะครับแล้วก็ คงที่นะจะไม่สั่นนะครับ ส่วนอันต่อไปนะวันนี้คือ shotgun นะหรือเรียก เหลือทุกคนที่คนไทยรู้จักก็คือปืนลูกซองนะเหมาะสำหรับโจมตีระยะใกล้ประมาณเท่านี้นะครับ มีอานุภาพทำลายล้างสูงนะฮะ แต่จะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะฮะไม่เหมาะสำหรับการยิงระยะไกลนะครับ อาวุธต่อไปนะคือ sniper นะครับเหมาะสำหรับโจมตีระยะไกลในการเล็งนะฮะ อานุภาพทำลายล้างสูงนะครับถ้าจ่อหัวครั้งเดียวคือตายเลยนะฮะ ต่อมาครับคือ Gatling กันนะฮะเป็นอาวุธที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับ คุณสมบัติของมันก็คือนะมีกระสุนเยอะนะครับอึดนะแต่ว่า ยิง ให้คู่ต่อสู้เนี่ยถอยกลับไปได้นะครับให้บาดเจ็บมากเท่าที่ทำได้นะครับแต่ข้อเสียมันก็คือต้องใช้เวลาอุ่นเครื่องนะครับเนี่ยฮะเวลาการยิงก็ต้องอุ่นเครื่องนะครับ อันต่อไปครับคือบาซูก้านะฮะเหมาะสำหรับโจมตีระยะไกลหรือระยะใกล้ก็ได้นะฮะ ถ้ายิงตัวเราก็คือตัวเราก็ตายด้วยนะถ้ายิงระยะเท่านี้นะครับและเผาขนท่านเองนะครับ ยิงไปคู่ต่อสู้ถึงกับม่องเท่งเลยนะฮะโอเคครับ ต่อไปนี้คือปืนสุดท้ายนะครับคือปืน นี้ก็คือปืนกระแนดนะครับเป็นปืนที่ไว้ยิงลูกกระสุนออกมานะครับ ทำให้แบบอย่างไรครับเหมือนกับปล่อยระเบิดนะฮะปล่อยระเบิดออกมา ครับ โอเคครับอย่าช้าไปเลยฮะฮะเรามาอธิบายกันต่อครับ นะเดี๋ยวอธิบายเสร็จจะพาไปเล่นด่านนะครับโอเคครับที่เราอยู่นะตอนนี้ครับคือห้องโถงหรือล็อบบี้นะฮะที่เป็นที่รวมตัวนั่นเองครับพอใครเข้าเกมมาเขาก็จะมารวมตัวกันที่นี่ พูดเร็วไปก็ขอโทษนะครับ เขาก็จะมารวมตัวที่นี่นะครับนะฮะ โอเคครับไปฮะโอเคครับโอเคนะตอนนี้ก็มาอยู่ในโหมดซอมบี้ซอมบี้โหมดนะครับเป็นโหมดคล้ายๆโหมดที่ว่าวิ่งได้แปะนะฮะแต่ว่าพอโดนแปะแล้วจะแปะเลย นะครับ อ่ะ ขั้นแรกครับเขาจะสุ่มว่าใครเป็นซอมบี้นะฮะอ้าว เราจะใช้ปืนได้ไม่ครบนะครับเราต้องเก็บกระสุนเมื่อกี้นะครับโอเคเกือบตกใจนะฮะ ข้างหน้าเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับฉะนั้นเราต้องหาที่กำบังให้เหมาะที่สุดนะครับ โอเคฮะ เราควรใช้อาวุธกระโดด2ครั้งหรือ melee weapon เอ้ย melee weapon หรือใช้ weapon นะฮะ weapon นะในการเฮ้ยกระโดด2ครั้งนะครับ เจ็บเว้ย นี่โหดปะล่ะ โอเค ตกใจนี่ ฮะ เฮ้ยกระสุน มันจะโผล่มาปะวะ น่ากลัวซะเมื่อไหร่ล่ะ หลอนไม่หลอนนะ ถามว่าเสียวไหมก็เสียวนะเสียวหลังนะไม่ใช่เสียวอะไรหรอกครับนะ <laughs> โอ้ยแหละค้าง อ้าวขึ้นไงวะเนี่ย โอเค เอา โอเคครับ ปึ๊บปึ๊บใช่ปะวะขึ้นไงวะเนี่ย โอเคฮะเราชนะนะครับฉะนั้นเราก็ โอเคครับต่อมาเราก็ หากระสุน นะฮะนั่นไง หรือแอบที่ไม่มีใครเห็นก็ได้นะครับ ไม่มีใครว่าหรอกครับ โอเคครับเราเป็นเราก็ไล่ฆ่านั่นเอง ฮะ ใจเย็นครับ ยิงเข้าไปยิงเข้าไป นะฮะ แถวนี้น่าจะเป็นบ้านของเล่นอ๋อ